นะครับมาถึงช่วงเยี่ยมถึงเรือนเยือนถึงถิ่นนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
หากพูดถึงสถานที่ตากอากาศริมทะเลที่เต็มไปด้วยบรรยากาศความเงียบสงบเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีแล้ว ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว แม้จะไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนที่คลึกครื้นเหมือนเกาะหลายแห่งในประเทศไทยนะครับแต่ด้วยบรรยากาศความเงียบสงบที่เต็มไปด้วยโบราณสถานและแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ อายุกว่า 100 ปีที่นี่จึงเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายนะครับติดตามในเยี่ยมถึงเรือนเยือนถึงถิ่นคืนนี้ครับ
แม้จะเป็นเวลากว่า 100 ปีมาแล้ว แต่ทุกวันที่ 20 กันยายน ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ชาวบ้านบนเกาะสีชังก็ยังคงถือเป็นวันสำคัญ ที่จะต้องมีพิธีบวงสรวง เพื่อเป็นการถวายราชสักการะต่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนที่อาศัยอยู่บนเกาะสีชัง ยายบุญธรรมดีสดใสจึงเป็นคนหนึ่งที่มักจะทำขนมมาถวายและตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อหน้าพระบรมรูป
ก็เวลาว่างหรือเวลาไม่สบายใจก็จะมาไหว้ ค่ะมาไหว้ บอกว่าวันนี้ลูกไม่สบายใจเลยลูกมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรก็ ให้พ่อช่วยก็ พอไปถึงบ้านก็ สักวันหนึ่งอะไรคือเรื่องที่ไม่ดีก็จะหายไปก็ไม่มีอะไรแบบนี้
นอกจากความเจริญบนเกาะแล้วการสร้างพระจุฑาทุตราชฐานเพื่อเป็นสถานที่ประทับบนเกาะในพื้นที่กว่า 200 ไร่นี้ ยังทำให้เกิดการพัฒนานำมาสู่ท่าเทียบเรือ โรงเรียน โรงพยาบาล และโบราณสถานสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ผู้มาเยือนจะได้ชม ซึ่งไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำ เรือนไม้ บันไดหรือทางสัญจร ก็ล้วนแล้วแต่มีนามสอดคล้องกันอย่างไพเราะ
จริงๆแล้วคนในเกาะสีชังเนี่ยครับจะ ซาบซึ้งถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างมาก เพราะท่านเนี่ยครับ ได้มาสร้างความเจริญ ที่นี่นะครับขึ้นมาอย่างมหาศาล เพราะว่าท่านได้สร้างโบราณสถานนะครับ แล้วก็โบราณวัตถุที่มีคุณค่า สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับให้พวกเราได้เห็นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางโรงเรียน แล้วก็สถานที่สำคัญในเกาะสีชังนะครับ
และไม่เพียงโบราณสถานโดยรอบพระจุฑาทุตราชฐาน สถานที่อีกแห่งที่ผู้คนบนเกาะให้ความเคารพนับถืออย่างมาก คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ วิหารจีนที่ตั้งตระหง่านอยู่บนหน้าผา ซึ่งสามารถเห็นทิวทัศน์ด้านหน้าเกาะได้อย่างชัดเจน นอกจากสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วค่ะ บนเกาะสีชังนี้ก็ยังเต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนค่ะ เราก็จะเห็นทิวทัศน์ของท้องทะเลที่กว้างไกลแบบนี้ค่ะ ด้วยลักษณะที่เป็นช่องเขาที่ขาดออกจากกัน บริเวณช่องเขาขาดนี้จึงเป็นอีกจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้รอบทั้งเกาะ เช่นเดียวกับที่อ่าวอัสดางหรือหาดถ้ำพัง อ่าวโค้งที่มีหาดทรายขาว ซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว ธรรมชาติและความสวยงามของเกาะยังได้ถูกถ่ายทอดลงในบทพระราชนิพนธ์โคลงชมเกาะสีชังที่ว่า ถิ่นสุขกายสุขด้วยถิ่นดี จิตโปร่งปราศจากราคีชุ่มชื้น สองสุขแห่งชาวสีชังเกาะนี้แฮ อายุย่อมยืนพื้นแต่ร้อนเรือนริม Savitree Lerd หิรัญวณิชไทย PBS รายงาน